มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบสามพันโบกครับเป็นโบกมีหลุมตรงนี้นะครับผม หลุมครับ ครับคลองวันนานะครับยาวสุด หูสุดตาเลยนะครับผมอันนี้ก็ ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมคืนนี้ สำหรับกางเต็นท์นะครับ อันนี้ก็ น้ำ น้ำเย็นมากครับ ว้า สุดๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตอนนี้ฝนตกนะครับมันก็จะไหลออกมานะครับ นะครับ นอนใต้นี้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> นะครับ สบายเลยครับ ก็ วันนี้มีกลุ่ม มากับมีก็อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นอยู่ตรงนู้นครับ กับกลุ่มท้าวหำหอม chanel ครับ ปิกนิกกันอยู่ที่นี่ครับคืนนี้ ครับ อุปกรณ์ลงมาแค่ขนอุปกรณ์ลงมานี่ก็เหนื่อยแล้วครับผม ขนอุปกรณ์ลงมาก็เหนื่อยแล้ว